ค่ะขอยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะ ท่านสุรศักดิ์เจริญศิริโชตินะคะ น้ำคลองใหญ่นะคะ ขอให้ทุกท่านพนมมือค่ะ
ประมงจังหวัดระยองในนามของผู้ร่วมงานขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย พร้อมกันได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ หนึ่งแสนห้าหมื่นตัว อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจำนวน หนึ่งแสนตัว และอ่างเก็บน้ำดอกกายจำนวน แปดหมื่น ตัว จัดงานประมงแห่งชาติจังหวัดระยองในปีนี้มีหน่วยงานในสังกัดกรมประมงในจังหวัดระยองร่วมกับอำเภอปลวกแดง องค์การบริหาร จึงได้สนับสนุนงบประมาณ ตามงบพัฒนาจังหวัดระยองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นะครับ ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ท่านพาณิชย์จังหวัด ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับ ท่านปลัดอาวุโส ผู้บริหาร องค์กรองค์การบริหารส่วนคนมีหน้าที่ช่วยกันดูแลรักษา ผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สัตว์น้ำซึ่งเป็นอาหารหลักของเราอีกชนิดหนึ่ง และใน การ
ปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ ถึงเราจะอยู่ต่างที่กันนะคะ เราก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันได้นะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ